เส้นตาเส้นใยทำปลึง
ทำปลึงครับขอบคุณมากครับนี่ครับ ต้นครับมันผุดขึ้นมาครับผุดเอ้ยเอ้ยเนาะ นั่นนั่นเริ่มแล้วเริ่มเริ่มเริ่มตีแล้วเริ่มตี พี่น้องนี่ครับบรรยากาศ
จีครับกระสอบปุ๋ยครับแต่ปลาข้างในกี่ตัวไม่รู้ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง YouTube อุ๊ชิตับ Channel วันนี้
อันนี้ให้เจ้าของสระครับ
ของสระครับ เอาไป
นี่ครับ
เส้นตาเส้นใยทำปลึง
ทำปลึงครับขอบคุณมากครับนี่ครับโอ้ย นี่ครับก่อนจากกัน ก็นี่ครับสรยัตช่องอะไรก็ถ่าย by สรยัตวันนี้เรามาร่วมสนุกกันอยู่กับสระสามสิบเก้าปีของอุ๊ชิตับเนาะ นี่แล้วก็ขอบคุณจุกเจลมากเลยครับน้องชายนี่ครับซื้อปลาแล้วยังให้ปลาเราอีกสุดยอดมากครับ
ไม่ไม่ขอก่อนไงผมเลยต้องให้
เดี๋ยวเพิ่มขึ้นอีกสองร้อยเลย
คนลุกเลยเนี่ยคนลุก
นี่ครับพี่น้อง นี่มีแต่ไซส์นี่นี่เลยครับพี่น้องสองตัวโลกว่านี่ครับโลกว่า กับอยู่ในโอ่งนี่ก็รวมรวมสองร้อย up ครับ
อันนี้ก็
สองร้อย up
ครับผม
ครับก็ขอบคุณน้องชายมากๆเจอกันใหม่ปีหน้า ห้าพัน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
ปิดปากผมเสียงดังโวยวาย
นี่ครับเจ้าของสระ
เยอะเลย
เจ้า เจ้าของสระ
เจอกันใหม่ครับ
ครับผม
ครับผมเจอกันใหม่ปีหน้าและปีต่อไปก็จะมี เหมาสระแบบนี้ให้กับถ้าน้องสนใจผมก็จะขายให้ตลอดครับนี่ครับ โอเคครับขอบคุณมากครับนี่เอาไปทำปลึงครับพี่น้องเย้ เย้เอาหัวเราะดิพี่ตังหัวเราะดิเย้ เย้ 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 โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมฝากอู้ อือ
สมทบทุนครับสมทบทุน
ดีเถอะวะดีนี่ครับดูครับช่อง YouTube อะไรก็ถ่าย by สรยัต
ครับ
สมทบทุนอีกหนึ่งร้อยบาทครับ
ขอบคุณครับ
อันนี้ช่วยค่าน้ำมันเผื่อบ่อหน้าครับผม เดี๋ยวเขาไม่ให้ถ่าย
ไปแล้วจะไปหมดโอเคขอบคุณ
ครับครับผมสวัสดีครับ
ครับครับผม
ก็น่าจะรวมๆก็น่าจะยี่สิบคนสุรินทร์เรา ถ่ายทำกับช่อง YouTube ดังครับ ช่องอะไรก็ก็ไม่ เซล อันนู้นก็นักฟุตบอลครับนี่นักฟุตบอลลีก ล้นเอเนอร์ลีโอ้ย ครับลีกแพร่ เอฟ ซี ยูไนเต็ดกองหน้าครับอันตอนนี้สู้สู้ไปกับชีวิตเขาว่า แล้วครับใครว่าหมดใครว่าหมด เอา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 
ตัวอะไรครับนี่
เอา เออไปยังไม่ถึงเม็ดเลยเต็มถังสองถังแล้วน่ะนะ
ให้คนแบก
เด็กตะมึงញ៉ាញ់ញ៉ាញ់ញ៉ាញ់ដាក់ប្រហុកបកបកបកចាក់កត់លី។